เริ่มต้นกันด้วยในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ยังคงคึกคักนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะคึกคักหยุดยาวนะคะตลาดนัดวังประจันจังหวัดสตูลแหล่งช้อปปิ้งตลาดนัดสองแผ่นดินด้านผู้ประกอบการดีใจค่ะรัฐบาลผลักดันการค้าชายแดนกระตุ้นเศรษฐกิจ บรรยากาศการท่องเที่ยวบริเวณด่านพรมแดนวังประจันตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลคึกคักช่วงหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสายส่งผลให้ตลาดนัดวังประจันซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าด่านเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าวันละไม่ต่ำกว่า สามสิบ คันรถบัสคาดว่าก่อนถึงช่วงเดือนรอมฎอนจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้ให้บริการรถรับจ้างเป็นอย่างดีนางสาวสาวิตรีวิริยธรรมพนักงานร้านนูรฟาตินช็อปบอกว่าช่วงนี้นะคะนักท่องเที่ยวคึกคักมากทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธมุสลิมชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะพี่น้องจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนสินค้าที่ขายดีเป็นอินทผลัมและของฝากประเภทอาหารน้ำยาซักผ้าที่นำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียจึงอยากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวและเลือกซื้อสินค้ากันได้ตลาดนัดวังประจันพร้อมต้อนรับด้วยรอยยิ้มและบริการที่ดีค่ะ
สำหรับด่านวังประจันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งใน สิบหก ด่านชายแดนของประเทศไทย อยู่ติดชายแดนฝั่งจังหวัดสตูลกับรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซีย อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทะเลบัน เป็นที่ตั้งของด่านศุลกากรและตลาดการค้าชายแดน ภูมิประเทศอยู่ระหว่างเทือกเขาบรรทัดและเทือกเขาสันกาลาคีรี บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว โดยสามารถแวะมาซื้อสินค้าราคาไม่แพงได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ